กิจกรรมผลิตสารบำบัดน้ำเสีย EM Ball เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จังหวัดสิงห์บุรี ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ อาคารกีฬาอเนกประสงค์ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีได้รับผลกระทบภาวะน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขัง ทำให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเกิดความเดือดร้อน ประสบภาวะยากลำบากในการดำรงชีพเป็นจำนวนมาก หลังจากเกิดสถานการณ์อุทกภัย ปัจจุบันระดับน้ำเริ่มลดลงในหลายพื้นที่ ทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียในจุดที่น้ำไม่มีการระบาย จังหวัดสิงห์บุรีจึงจัดกิจกรรมผลิต EM Ball เพื่อแจกจ่ายให้ชุมชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 10:30 น.นายสุพจน์ ยศสิงห์คำ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานในกิจกรรมผลิตสารบำบัดน้ำเสีย EM Ball เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จังหวัดสิงห์บุรี ในการนี้นายสำริดกองเงิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นายสมชายลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นางสาวชนชนก จันเพ็ง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ร่วมจัดกิจกรรม โดยมีหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และจิตอาสา ร่วมกันผลิต EM Ball สำหรับบำบัดน้ำเสีย เพื่อแจกจ่ายให้ชุมชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย วันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 11 นาฬิกา พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล พร้อมคณะ เข้าร่วมกิจกรรมผลิตสารบำบัดน้ำเสีย EM Ball เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีนายสุพจน์ ยศสิงห์คำ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยนายสำริดกองเงิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นายสมชายลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นางสาวชนชนก จันเพ็ง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี หน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และจิตอาสา ร่วมให้การต้อนรับ นายกรัฐมนตรี พร้อมคณะ ได้ให้กำลังใจ และร่วมถ่ายภาพกับผู้ร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ขอขอบพระคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จิตอาสาทุกท่าน บริษัทธีรพัฒน์ก่อสร้าง 2017 โรงสีล้อมรักธัญญา โรงสีสุวรรณธัญกิจ อำเภอบางระจัน และโรงสีข้าวเจริญกิจสหมิตร อำเภอค่ายบางระจัน ที่ให้ความอนุเคราะห์ ส่วนผสมในการผลิต EM Ball ทรายละเอียด รำหยาบ และรำละเอียดเป็นอย่างสูงค่ะ